สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะครับกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก็ยามเย็นนะครับที่พระประแดงนะครับ ก็เจอก๊อฟนะครับมีรีวิวนะครับ บริษัทเรานะครับอยู่ในเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับ วันนี้นะครับถ้าวันที่ก๊อฟถ่ายทำก็ต้นเดือนเนาะวันที่หนึ่งนะครับ มีรถรีวิวนะครับเป็นรถที่หายากมากๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแนวสไตล์การตกแต่งแบบ OFF ROAD นะครับที่ทุกคน ชอบอยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็น cab นะ ลูกค้าท่านใดนะครับที่รับชมนะครับคลิปกอล์ฟคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube กอล์ฟด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กอล์ฟนะครับ อ่า แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ ติดตามผลงานมาตลอดนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ก็มีคลิปรีวิวนะครับ มีรูปแบบการตกแต่งนะครับ มีการเปรียบเทียบยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กราบขอโทษลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่บางทีทำข้อเสนอช้านะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ทำข้อเสนอให้แน่นอนนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจออกรถซื้อรถกับก๊อฟนะครับ หรือท่านได้ออกรถที่อื่นไปแล้ว แล้วก็มาตกแต่งกับก๊อฟขอบคุณมากๆจริงๆครับ ใน ความไว้วางใจและให้การสนับสนุนนะครับ วันนี้นะครับคันนี้เลย นะครับ คันที่ก๊อฟมารีวิวนะครับ เป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ เป็น cab เปิดได้นะครับ ก็เป็นตอนครึ่งนะครับ รุ่น XLT นะครับ ตัวนี้ท็อปสุดนะครับ รุ่นนี้มีจำหน่ายด้วยกัน สาม รุ่นนะครับ เริ่มจากเกียร์ธรรมดานะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ขยับมาเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ ก็เป็น สี่คูณสี่ นะครับ เกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ เป็นเกียร์ หก สปีดทั้งธรรมดาและออโต้ นะครับ สีที่จะจำหน่ายมี ห้า สีครับ ขาว ดำ บรอนซ์เงิน นะครับ เทา แล้วก็สีน้ำเงิน ไม่มีสีไหนเพิ่มราคาเลย เท่ากันทุกสีนะครับ มาเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่าการตกแต่งคันนี้สวยถูกใจคุณลูกค้าขนาดไหน ถ้าท่านใดชอบนะครับ ก็ ส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คันนี้นะครับลูกค้าเลือกนะครับ ตกแต่งนะครับ สกู๊ปเนาะเป็นทรงฟิตนะครับ ขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรง นะครับ เป็นสี two-tone นะครับ อ่าออกกับก๊อฟก็เป็นสี two-tone อยู่แล้วนะครับ ไม่มีติดสีดำด้านนะครับ ยกเว้นลูกค้า request นะ สัญลักษณ์นะครับ มีให้เลือกนะครับ ว่าเป็นรูปม้ามัสแตงแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นรูปแรดนะครับ หรือจะไม่มีสัญลักษณ์นะครับ เป็นโล่งๆดำๆนะครับ ก็เลือกได้นะครับ ตรงสัญลักษณ์สามารถเลือกทำสีได้นะครับ เนี่ยอย่างคันนี้เลือกทำเป็นสีแดงนะครับ ตรงช่องพวกนี้ครับสามารถเลือกทำสีนะครับ เป็น ที โอ ได้เป็น two-tone เราเลือกได้หมดนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ คุยนะครับ แล้วก็ตกลงกันที่แบบนั้น นะครับ สติกเกอร์นะครับ รถสีดำนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ เป็นสีเทาอ่อนนะครับ เพื่อให้มันดู กลมกลืนนะครับไม่ดูฉูดฉาดจนเกินไปนะครับไม่แต่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการติดดำแดงนะครับดำขาวหรือว่าสีไหนนะครับสามารถแจ้งได้นะครับเราเลือกแบบรถนะครับแต่งรถในแบบที่เราชอบนะครับซื้อรถกับก๊อฟเลือกได้นะครับเรามาคุยกัน กระเถิบมานะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับกระจังหน้าก็เป็นทรงแรปเตอร์ครับนะครับเป็นสีดำด้านลูกค้าเลือกตัวหนังสือนะครับเป็นดำขอบแดง ครับแล้วก็คันนี้นะครับต่อไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะครับท่านใดต้องการ ใส่แบบนี้ไม่ต่อไฟก็ได้ไม่เอาไฟเลยก็ได้นะครับนี่ถ้าตอนเปิดก็เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับก็ตัวอักษรกระจังหน้าก็จะไป match กับนะครับตัว สกู๊ปทรงฟิตนะครับที่เป็นรูปม้า ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้าน อ่าคันนี้ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านแล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงนะครับก็ ชอบไม่ชอบบอกได้นะเลือกได้นะครับซื้อก็ไม่เอาก็เอาออกนะครับชอบแบบไหนเหมือนที่บอกนะครับอยากให้ลูกค้าละเอียดกับการแต่งนะครับเพื่อให้ลูกค้าชอบและถูกใจในรถที่ตัวเองซื้อนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับมี ไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี แต่คันนี้นะต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยเห็นไหมดูจากตอนเรากดเห็นไหมครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะตอนลงจากรถเดี๋ยวก็เปิดไฟขอทางให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสเต็ปที่เราต่อครับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้นะ มีมาจากโรงงานนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับเป็นสีเหลืองแล้วก็กรอบตัวไฟตัดหมอกนะครับเป็นโครเมียมก็ให้เพิ่มความหรูหรานะครับยิ่งตัดกับรถสีดำนะครับยิ่งดูโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับ รถรุ่นนี้มีไฟนะครับเพิ่มแสงสว่างตอนเลี้ยวหรือเปิดไฟเลี้ยวนะครับที่ไฟตัดหมอกนะตัวนี้มีมาอยู่แล้วนะครับกันชนเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus อะไรพวกนี้นะครับ จะมีห่วงลากฝั่งซ้ายฝั่งเดียว นะครับมีห่วงลากฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะครับจะไม่มี เหมือนพวกตัวสปอร์ตและ Wildtrak ที่มีเป็นคู่นะเห็นไหมครับตัวนี้มีฝั่งเดียวนะแล้วก็ตัวชายกันชนนะครับไอตัวกันแท้งนะ ตัวนี้มันเป็นพลาสติกนะครับของ Ford เรามีติดมาให้ทุกรุ่นเนาะเห็นไหมครับเป็นพลาสติกติดมาอยู่แล้วนะครับมีมาทุกรุ่น นะครับอ่า สี่คูณสี่นะครับเป็นรุ่นที่สามารถเพิ่ม แพ็คออฟโรดได้นะครับ ห้าพัน บาทก็สามารถติดได้นะครับสั่งได้จากโรงงานเนาะหรือจะมาติด กับก๊อฟที่หลังก็ได้นะครับก็ชอบแบบไหนแบบนั้นนะ อ่า มาดูที่ซุ้มล้อนะครับก็ขนาดหกนิ้วนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกแบบมีหมุดนะครับ หมุดไม่ได้เจาะตัวรถนะครับเจาะแค่ตัวซุ้มล้อซุ้มล้อยึดกับ ตัวล็อกเดิมนะครับแล้วก็มีการเก็บเรื่องของซิลิโคนเห็นไหมครับเพื่อให้งานติดแน่นแล้วก็ ดูการเดินนะครับก็เรียบร้อยเนาะเส้นเล็กนะครับ ล้อครับ มา ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กลายดอกไม้นะครับจับคู่กับยางบิคอนเนาะแม็กซิสเจ็ดหกสี่นะครับบิคอนสองหกห้า เจ็ดสิบห้านะครับสิบหกเป็นยาง เอ็ม ที นะครับตัวนี้ก็ สไตล์ออฟโรดแบบลุยๆนะครับก็ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะท่านใด ต้องการ เอ็ม ที แบบนี้ก็แจ้งได้ต้องการ เอ ที แจ้งได้นะครับแม็กและยางมีให้เลือกหลายแบบนะครับเพราะ เอ็กซ์ แอล ที สามารถใส่แม็กสิบหกได้ นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นพวกสปอร์ตเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับหน้าดิสเบรกหลังดัม แก้มนะครับก็เป็นโครเมียม นะครับแล้วก็สัญลักษณ์เทอร์โบก็เป็นโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง แล้วหลังคาเป็นสีดำนะครับอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะสีมีให้เลือกนะครับทั้งดำทั้ง two-tone นะหรือสีเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีให้เลือก กันสาดนะครับตัวนี้เป็นกันสาดแต่งนะครับสี่ชิ้นนะครับ อ่าถ้าชอบแบบนี้ ส่วนใหญ่คนไทยติดแบบนี้นะครับก็สามารถบอกได้นะครับแต่ถ้าไม่บอกเนี่ยก๊อฟก็จะติดกันสาดแท้กันสาดแท้มันจะมีเฉพาะคู่หน้า ข้างหลังไม่มีนะมันจะมีเฉพาะคู่หน้านะครับแล้วมันก็จะเป็นสลิมกว่านะครับตัวนี้มีทรงที่ใหญ่กว่าชอบแบบไหนแจ้งแบบนั้นนะครับแต่ถ้าไม่แจ้งแท้อย่างเดียวนะครับเหมือนเดิมนะคอนเซปต์เดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น cab หรือตัวไหนไม่แจ้งแท้อย่างเดียวนะครับเมื่อเปิดสีเดียวกับตัวรถครับเป็นระบบ smart key ล็อกรถนะครับสอดมือปลดล็อกได้นะครับไม่ต้องหยิบรีโมทออกมาอย่างนี้แค่เก็บมันในกระเป๋ากางเกงก็ใช้งานได้เลยนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดเดียวกัน นะครับเนี่ยลวดลายก็จะเหมือนกันนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับกราฟิกลูกค้าเลือกแบบได้นะครับมีแบบให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับสติ๊กเกอร์นะครับลายกราฟิกเลือกสีเลือกแบบเลือกขนาดได้นะครับชอบแบบไหน บันไดตัวนี้เป็นสีดำ นะครับบันไดเป็นสีดำ แล้วก็ คันนี้นะครับก็เป็น roll bar นะครับของ Outlander นะตอนนี้ตอนมาเปลี่ยนคือทรงขายาวเหมือนเดิมแหละที่เราติดนะครับแต่ตอนเปลี่ยนมาเป็น gen ใหม่เนี่ยมีคำว่า จี ที อยู่นะครับ มีที่จับนะครับโหนขึ้นโหนลงมีตัวต่อนะครับไว้สำหรับต่อ rack ข้างบนนะเนาะต่อตัวถาดข้างบนได้นะครับตัวนี้รองรับอยู่แล้วแล้วก็ ล็อกตรงร่องนะครับไม่ต้องเจาะเพิ่มนะครับล็อกตรงร่องทุกอย่างหมดแล้วนะครับตอนนี้ชุดแต่งก็ ออกมาเยอะนะครับแล้วก็ตรงรุ่นแล้ว เอ็กซ์ แอล ที มีที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับ อ่ามีที่เหยียบขึ้นท้ายกระบะแล้วก็เหมือนที่ก็บอกนะตอนเป็น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ย ถ้าเราใส่กันชนท้ายเหล็กเห็นไหมแบบมีแขนโอบ ถ้าทรงมีแขนโอบมันจะกินอย่างนี้อ่ะก็ให้ดูมุมนะครับมันก็จะกินอย่างนี้แบบมีมุมนะอ่า ก็ ตัวนี้ใส่กันชนท้ายเหล็กนะครับก็เป็นของ Outlander ก็คือใส่ชุดหลังเป็นของ Outlander นั่นแหละนะครับมีห่วงโอเมก้าสีแดงเห็นไหม อ่า กันชนท้ายนะครับคุยได้นะชอบแบบไหนเอาติดทรงแบบนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกนะมันก็ แล้วแต่ความชอบอ่าแล้วแต่การใช้งานนะครับ มาดูที่ไฟนะครับไฟท้ายนะครับรุ่นนี้เนาะก็จะเป็นโคมแดงนะครับแล้วครอบไฟท้ายตัวนี้จะไม่เหมือนกับพวก Wildtrak เห็นไหมครับรูปทรงครอบไฟท้ายไม่เหมือนกันนะครับคนละทรงกันเลย นะครับตัวคำว่า Ranger ตรงนี้เอาไม่เอาแจ้งได้นะครับเหมือนที่บอกเนาะแต่ รูปทรงไฟท้ายไม่เหมือนกันครอบไฟท้ายก็ไม่เหมือนกันนะครับ ฝาท้ายนะครับตัวนี้มีตัวครอบฝาท้าย มาให้นะครับก็คือติดตั้งเพิ่มเนาะติดตั้งมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็คือพูดง่ายๆแต่งเต็มคัน คันนี้เลือกดำตัวหนังสือแดง นะครับอ่า ตรงเรื่องของตัว ตัวครอบฝาท้ายเนี่ยครับเราแต่งได้ต้องการเป็นตัวหนังสืออย่างนี้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถต้องการเป็นดำด้านหรือเป็นดำเงาตัดดำด้านนะครับหรือเป็นสามมิตินะครับชอบแบบไหนแจ้งได้นะครับคันนี้เลือกทำเป็นดำแดงนะครับพร้อมติดสติกเกอร์ในร่องนะครับคำว่า Ranger เป็นสีแดงเพื่อให้ match กันนะครับ ก็แต่งดำแดงนะครับแต่รถ เรื่องให้ soft ลงก็คือด้านข้างติดสติกเกอร์เป็นสีเทานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้ก็ ย้ายมาอยู่ที่ฝาท้ายแล้วนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีกล้องนะครับกล้องถอย นะครับนี่ฝังอยู่ที่โลโก้นะ กระบะนะครับก็มีขนาดใหญ่ นะครับ กระบะมีขนาดใหญ่ นะครับ กว้างใส่ไม้พาเลทได้ นะครับตัวนี้กระบะมีขนาดใหญ่แล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยว่า liner นะครับเป็นลอนสูง นะครับ liner เป็นลอนสูงนะตัวนี้นะครับก็ลองดูกันอ่ะเดี๋ยวก็ปิดฝาท้ายก่อนฝาท้ายหนักอยู่เหมือนกันตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ฝาท้ายไม่ได้เป็นเหล็ก torsion bar นะ ถือโทรศัพท์มือนึงปิดฝาท้ายนี่หนักเหมือนกันมาเดี๋ยวก็พาไปดูในรถนะครับมาดูในรถ ปึ๊บ อ่า กระบะตอนครึ่ง นะครับ เจ้าตำรับกระบะตอนครึ่งต้องเป็นฟอร์ดแล้ว ภายในห้องโดยสารกว้างมาก ใช้คำนี้นะครับกว้างมาก นะอ่าเรามาดูเริ่มจากข้างหลังนะครับผ้ายางตัวนี้เป็นผ้ายางกระดุมนะครับแล้วก็ นี่นะครับใส่ตัวเบาะนะอันนี้ผ้าคลุมรถนะครับใส่ตัวเบาะ อ่ะมาสังเกตนะครับแคปเนี่ยมันไม่มีแอร์หลังนะครับ ก็แจ้งก่อนนะมันมีแค่ที่ชาร์จไฟสิบสองโวลต์นะครับไม่มีแอร์หลังนะครับ ตัว cab ภายในเป็น two-tone นะครับข้างล่างดำข้างบนเป็นสีครีมนะ อ่าแล้วก็ มีที่จับนะครับให้ดูต้องเปิดปิดจากข้างหลังก่อนนะครับปิดก่อนแล้วค่อยปิดประตู คันนี้ทำเบาะหนังนะครับก็ตัวแผงข้างก็จะทำสีใหม่ไปด้วยตัวนี้พลาสติกยังเหมือนเดิมนะครับเป็นปั๊มลายเห็นไหมอ่ามันก็จะได้เรื่องของดีไซน์นะครับความสวยงามนะครับความละเอียดนะครับตรงนี้เป็นสีดำเปิดปิดนะครับล็อกรถนะครับเปิดปิดฝาถังน้ำมันก็กดจากตรงนี้นะครับกระจกเป็นออโต้นะครับ อ่าเป็นออโต้นะครับ one touch นะครับทั้งซ้ายทั้งขวา เบาะนะครับเป็น ตัวนี้เป็นปรับหกนะครับด้านข้างฝั่งนู้นเป็นปรับสี่ทิศทางนะแล้วก็นี่เบาะหนังนะครับที่เราทำนะครับเป็นสีดำ นี่ปั๊มคำว่า Next Gen Ranger นะครับอันนี้เลือกเดินได้สีแดงอ่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับไฟนะครับ ชุดไฟหน้าก็เป็นอัตโนมัติ เห็นไหมครับเปิดแล้วก็เป็นออโต้เลยมีปรับตัวเรื่องของสูงต่ำไฟหน้าได้ตอนบรรทุกนะครับ ปรับได้ไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานอันนี้เดี๋ยวก็กดให้นะครับเพื่อเดี๋ยวจะไปดูตอนเราลงจากรถเนาะ นะครับขออนุญาตขึ้นรถนิดนึงนะครับแล้วก็พาไปดูถอดรองเท้าก่อนนะครับ จอนะครับปิดไฟก่อนจอดิจิตอลนะครับขนาดแปดนิ้วนะครับหลังพวงมาลัยขนาดแปดนิ้วนี่ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะครับและยิ่งเป็นตัว cab นะครับตัวนี้คือตัวท็อปสูงสุดด้วยแล้วนะครับสามารถตั้งจอได้นะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับเป็นไฟฟ้านะครับเป็นแบบ e-pass นะ ตัวนี้นะครับตอนขับนะครับลงน้ำลงหลุมก็จะมีตัวเรื่องของการการสะบัดอยู่นะครับมีตัวช่วยอยู่เนาะไม่ให้รถเสียหลักนะครับ Airbag นะครับคู่หน้านะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะครับแล้วก็ตัวนี้มี Cruise Control นะครับนี่ล็อกความเร็วนะเกียร์ธรรมดาเราก็มีล็อกความเร็วนะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัติแต่รุ่น เอ็กซ์ แอล ที กระจกมองหลังยังไม่ตัดแสงนะครับกระจกมองหลังยังไม่ตัดแสงแต่มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ อ่า เก๊ะนะครับก็เป็นชั้นล่างนะเก๊ะนี่เห็นไหมมีเก๊ะชั้นนี้ชั้นเดียวที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่นะครับจอนะครับจอดิจิตอลนะครับก็ ตัวนี้นะจอกลางนะครับก็เป็นขนาดเอ่อสิบนิ้ว นะครับตัวจอกลางเป็นขนาดสิบนิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ นะครับ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass นะครับแล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าให้คุณลูกค้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่า อันนี้ก็คือชุดแอร์นะครับอ่าแอร์ไม่ได้เป็นแยกอิสระซ้ายขวานะ มี Wireless Charge ครับมี Type A Type C ให้นะครับแล้วก็นี่ครับมีโหมดการขับขี่ด้วยตัวนี้นะครับมี Diff Lock นี่ มีตัว Diff Lock นะครับ ก็กดแล้วก็เป็นตัวโชว์ Diff Lock นะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตก่อนเนาะสตาร์ทรถก่อน เหยียบต้องเหยียบคลัตช์นะครับถึงจะสตาร์ทรถได้ แล้วก็เคลียร์ก่อน เนาะ อ๋อนี่นะครับ เราปลดแล้วตอนแรกก็นึกว่ายังไม่ได้ปลดเนาะก็นี่ ให้ดูนะ แล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์หก speed นะครับเป็นเกียร์หก speed นะครับ ถ้าถอยหลังก็ต้องยกนะครับล็อกเกียร์จะไกลกว่าเดินหน้านะเกียร์เข้าง่ายนะครับเป็นทรงกลมนะต่างจากอันเดิมที่เป็นทรงเหลี่ยม นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับนี่สอง High สี่ High นะครับเป็น Part Time เบรกมือนะครับก็เป็นแบบดึง ขึ้นอย่างนี้นะครับ เกียร์กลางนะครับนี่ก็มีเห็นไหม power outlet อยู่นี่นะครับ อ่าบางคนก็เดินสายกล้องอย่างนี้นะครับก็ ใช้งานได้อ่ะแล้วก็พามาดู นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เซตไว้เลยนะ มาดู Driver Assist นะครับ อ่ะก็จะมีตัวเรื่องของกล้องหลังอย่างเดียว แต่เราตั้งให้ลูกค้าก่อน ปึ๊บเป็นเมนูภาษาไทยก่อน เนี่ยครับเราก็มาตั้งองศงองศาแบบองศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยครับเราก็มาตั้งที่หน้าจอได้นะครับ
ตั้งเป็นภาษาไทย
เห็นไหมภาพเป็นสีเขียวเพราะอะไร เพราะเราอยู่ในเรื่องของโหมดนะครับ การขับขี่ที่เป็นโหมดประหยัด ถ้ากลับมาเป็นโหมดปกติก็จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมก็กลับมาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิม นะครับ เลือกได้นะครับเนี่ยตั้งรถยนต์ นะอันนี้ตัว cab นะครับนี่ตัวควบคุมก็จะมีแต่ตัวล็อกหน้าจออย่างเดียว ไป เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะเปิดไฟฉุกเฉินให้ดูอ่ะ เดี๋ยวดับแอร์ก่อน นะครับฮึบ มาแล้วก็พาดู นะครับ สำหรับ cab สี่คูณสี่นะครับที่เราทำไฟมาแล้ว นะ อันนี้ก็ ครบเซตนะครับ ก็ลูกค้า เห็นไหมไฟก็จะเป็นแบบสเต็ปไฟวิ่งอย่างนี้เนาะลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Next Gen Ranger นะครับ Next Gen Everest นะครับหรือ Raptor นะครับจองไม่นานนะ เราจองมาได้นะครับเช็คคิวจองสิทธิ์อะไรกับก๊อฟได้นะครับ ก็พร้อมดูแลนะครับและยินดีนะครับที่จะดูแลนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์เรื่องของแคมเปญนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ก๊อฟนะครับแล้วก็ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ติดตามนะครับทั้งที่ตัดสินใจซื้อรถออกรถกับก๊อฟนะครับหรือว่ายังไม่ได้ซื้อหรือว่าออกรถกับที่อื่นนะครับก็มาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะครับก๊อฟตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือลูกค้าทุกๆท่านนะครับยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ